สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมักรถครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกแหกหมานเด้อครับ <laughs> ของปี64เนาะ โอ้ไม่ได้ลงคลิปนานมากครับ ก็งานก็เยอะนะครับ <laughs> โอ้ไม่มีเวลามาถ่าย ลง YouTube เลยครับ วันนี้ก็ถือโอกาสครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ พามาดูครับ ทีมงานเสี่ยวี แมคโครเล็กบึงกาฬ ขุดดินครับ งานปากบ่อใกล้ๆลอกนาครับ ก็ใช้เจ้า KUBOTA ครับ KX 1613 หรือเปล่า <laughs> ก็ ตักดินครับใส่เจ้า Isuzu 195 ครับคันนี้ก็ เพิ่งซื้อมาใหม่ครับเสี่ยวี ซื้อมาเมื่อวันที่ 18 ธันวานี้เองครับ ซื้อมาจากกาฬสินธุ์นะคันนี้ ซื้อมาราคา 57 นะครับ 507,000 ส่วนแมคโครก็ซื้อมาประมาณ 700,000 ได้ครับ เบ็ดเสร็จทุกอย่าง รวมค่าขนส่ง นะครับ แมคโครก็ซื้อมาจากน่าจะมาจากเชียงรายครับ คันนี้ มาดูกันครับว่าแมคโครเล็กนี่ เล็กพริกขี้หนู ตักใส่รถดำครับ6 ล้อกี่ตักกัน พี่น้องว่ากี่ตักครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับคลิปนี้ เป็นดินดำครับ ดินดำ ลอกนาสวยๆครับ รถดำ2คันครับ ก็จะมีเจ้าอิซูซุนะ195กับพี่ฟุโซ่ครับ210นะ อีกคันหนึ่งครับ2คัน ส่วนเจ้าอิซูซุคันนี้ก็เท่าแก่ขับเองครับ ขับโดยเซวี คนหอคำนะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่อำเภอศรีวิไลครับ มาดูครับมาดูเล็กพริกขี้หนูครับเจ้า KUBOTA นะ ตักดินใส่6ล้อดำครับ ประมาณ30ตักได้ไหม เดี๋ยวมานับกันครับ ใส่พูนๆใส่เยอะๆ เจ้าของนั่งอยู่ครับ <laughs> แจกบิน เจ้าของที่นะครับนี่ พันรถครับพันรถ ตอนนี้ได้ประมาณสัก300เที่ยวแล้ว เจ้าของที่ว่าเอาประมาณ1,000เที่ยวครับ สู้ๆครับสู้ๆ ให้กำลังใจกันหน่อยครับ เซวีแมคโครเล็กบึงกาฬ <laughs> ใส่เยอะมากครับ ใส่ให้ถูกใจเจ้าภาพไปเลย เต็มกล่องครับอัดเยอะๆ โอ้เต็มแล้วครับ ใส่เยอะมากนะนี่โอ้ แบบนี้นี่ถูกใจครับถูกใจเจ้าของที่เลย งานเที่ยวนะครับปากบ่อ น่าจะประมาณ150 บาทครับ รถดำไปแล้วครับ ไปเทดินนะ มาดูครับแมคโคร บุงกีเล็กครับ ผมบอกให้แกเปลี่ยนเป็น บุงกี8 ตันอยู่ ไม่รู้ว่าแกจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ก็เล็กก็คล่องตัวอยู่นะครับ เป็นมือสองครับคันนี้ ตักได้เร็วอยู่นะครับ เสียงเงียบมากครับเสียง แทบจะไม่มีเลยนะ ต้องไปอยู่ฝั่งด้านหลังครับถึงจะได้ยินเสียงนะ อยู่ฝั่งด้านหน้าไม่ค่อยได้ยินครับ เสียงเงียบมากนะ มาแล้วครับพี่ฟูโซ่210นะคันนี้ น่าจะเป็นคัสซีนอกครับ ซื้อมาจากสุรินทร์นะ ไม่ แน่ใจครับว่าอู่ไหน อ่ะมาดูครับว่ากี่ตัก อ้าวตักที่หนึ่งครับ นับไปพร้อมๆกัน2 ตักครับ3 ตัก4 ตักครับ5 ตัก6 ตักแล้วนะครับ7 ตัก8 9 10ครับ โอ้10ตักได้นิดเดียวเองครับ11 12ครับ13โอ้14ครับ อันนี้ตักที่14ครับ15 16 17ตักแล้วครับ18 19 20 20ตักแล้วครับมาดูครับว่าใส่กี่ตักนะ ผมว่าน่าจะประมาณ30ตักนะ21ครับ22 23ครับ ตักที่24ครับไปแล้ว24ตัก โอ้ฝุ่น25ตักแล้วครับ26 27ครับ27ตักแล้ว ตักที่28ครับ 29ตักสุดท้ายหรือเปล่า30ตัก พอยัง โอ้น่าจะพอแล้วครับ29ตักนะครับนี่ ถือว่า <laughs> ก็ บุงกีเล็กครับ <laughs> นับได้29ตักนะ อ้าว ยังไม่พอป่ะนี่ อ๋อ แถมครับแถม30พอดีโอ้ อาจจะไม่พอครับ <laughs> ว้าย เอาละมันหลายแล้วนี่31ตัก32เต็มแล้วครับ 32ตัก <laughs> อ่ะ32ตักครับ <laughs> เต็มรถพอดีนะ ไปแล้วครับเจ้าฟูโซ่ ก็สรุปนะครับ32ตักนะ สำหรับเจ้า KUBOTA ครับแมคโครเล็กบึงกาฬนะ ของเสี่ยวีครับ สวีหอคำนะ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ